ตามจริงวันนี้ต้องไปที่ราชบพิตรนะไปซ้อมบาสเด็ก แต่ขี้เกียจ ง่วง นี่ก็ไม่ได้กะมาเล่นนะกะว่าเดี๋ยวจะไปนวด เอ้ยเอาสักหน่อยก็แวะไม่ได้เล่นหลายวันแล้วพัก ก็แวะดูหน่อย ชมบรรยากาศนิดนึง เอาแหละ ตามนั้นเลยครับ เดี๋ยวว่ากันอีกที ว่าจะเอาไงต่อเดี๋ยวลองดูสักเกมก่อนถ้าไหวก็เล่นต่อแต่ถ้าไม่ไหวก็พักเลย
ใช่แล้วครับ วันนี้ผมมาเล่นบาสตอนเย็นที่นี่เลยครับ พระรามแปด ไม่ได้มานานแล้วผมไปหลายที่ครับ บวกกับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเพลียๆ ก็เลยพักไปพักใหญ่เลย ที่นี่เลยแทบไม่ได้เข้าเลย แต่ก็ยังจะเจอน้องๆ ช่วงนี้เป็นช่วงวอร์มก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่มเกมเนี่ย ระหว่างที่วอร์มกันก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งคือ list รายชื่อ แล้วก็ จับแบ่งทีมค้าตำแหน่งกัน ก็เดี๋ยวจะมาเอาน้อยออกกัน นี่แหละ บรรยากาศวันนี้บอกตรงๆว่า โคตรร้อนเลยครับ ไม่มีเย็นเลย <laughs> แดดแรงเปรี้ยง นี่ห้าโมงกว่าแล้วจะหกโมง เหมือนจะเข้าหน้าร้อนแล้วเนอะ นี่แหละครับ ชิวๆไปก่อน ไอ้ส่วนตัวผมนะ นั่งเล่นอย่างเดียวอ่ะ ไม่สนใจเลยเรื่องเล่น เพราะปวดขา กะมานั่งดู
ไม่คุ้นเลย วันนี้มาพระรามแปด เพิ่งเริ่มเกมแรก แดดยังร้อน แดดร้อนชิบหาย นี่ดูครับเริ่มเกมแรกแล้ว
เสร็จแรกพอเขาแบ่งทีมกันเสร็จเขาก็เริ่มเล่นกันเลยครับ บันเทิงกันไป ซึ่งตอนแรกมันมีประมาณสิบห้าคนนะ ก็แบ่งได้สามทีมแหละ ผมก็พยายามปัดเศษเป็นตัวท้ายๆไปก่อน ใครมา ผมก็ให้เขาแซงคิวไปก่อน บอกตรงๆแหละวันนี้ขี้เกียจเล่น แค่มานั่งดูเฉยๆด้วยซ้ำ เนี่ยครับ เกมแรกเริ่มมาเนี่ยข้างขนาดก็วอร์มกันไปให้น้องมันวอร์มกันไปก่อน ผมนี่โอ้โหใส่รองเท้าเสร็จก็รู้สึกว่าอยากจะถอดทิ้งเลยอะ วันเนี้ย คือ ช่วงนี้ไม่ค่อยมี feel จะเล่นบาสเลย บวกกับว่าสภาพร่างกายผมมันแบบอ่อนเพลียครับ เนื่องจากว่าน่าจะด้วยแบบทำงานด้วยแหละ เครียดๆหลายเรื่อง อืม ก็เลยแบบมันไม่ค่อยมีอารมณ์จะเล่น แต่ว่าก็ไม่รู้จะไปไหนไง มาอยู่ปักหลักสนามกีฬายังไงก็ยังดีกว่าไปสถานบันเทิงอะเนาะ <laughs> นี่แหละครับ ยามเย็นของผม เนี่ยเพิ่งเริ่มเกมแรกนะ แต่ดูเนี่ยนี่ตอนนี้ประมาณห้าโมง เลยห้าโมงครึ่งแล้วแหละ เกือบเกือบจะหกโมง แดดยังแรงอยู่เลย วันเนี้ย ดูสิ นั่งกันแสบตัวไปหมดแล้วเนี่ย นั่งแอคไปนั่นน่ะ กินน้ำนั่งดูคนอื่นเขาเล่นไป เราไม่ค่อยอยากเล่นเราก็เฉยๆ บันเทิง นี่แหละจ้า ยามเย็นนะ นี่ก็ประมาณเกมที่สองแล้ว ผมก็ยังคงให้คนอื่นเล่นไปก่อน ผมไม่เล่นเต็มที่ก็ ลงมายิงบอล แป๊บหนึ่งวอร์มเป็นพิธีอะไรเงี้ย อุ้ยนี่ไม่ใช่เกมสองนะนี่ เกมสามเกมสี่แล้วด้วยซ้ำ อืม วันนี้ผมรู้สึกเซ็งๆครับ ไอตอนที่ผมลงไปเล่นเองผมก็ยังเซ็งเลยนะ เหมือนแบบ ไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะ เราก็พอเราได้บอลเราก็เลยทำเป็นเอาฮาไป แต่ทุกคนไม่ฮากับเราไง อืม ผมสายบันเทิงไง เพราะนี่มันไม่ใช่บาสแข่ง นี่มันบาสยามเย็น ผมก็ชิวๆ แต่ทุกคนก็แบบเห็นวันนี้คนเยอะไง อ๋อ ตอนแรกอะมันสามทีมใช่ป่ะ ตอนหลังอะคนมันเริ่มทยอยมากันครับ มากันเต็มเลย แล้วมีเด็กจากจากที่อื่นด้วยมามาเล่น ว่าแล้วตัดไปฟ้าเริ่มมืด เนี่ยครับ คนเยอะเลย วันนี้ก็ประมาณ หกเจ็ด ทีมได้นะ ถ้ารวมทั้งหมดจริงๆอ่ะ คนเยอะ อาจจะเป็นว่า ด้วยตอนนี้ทางสนามเนี่ย ติดไฟสว่างแล้ว แถมเล่นดึกได้ด้วย คนจากที่อื่นก็เริ่ม เริ่มมาเล่น น้องๆ วัยรุ่นจากที่อื่นก็มาเล่นบ้างอย่างเงี้ยครับ บันเทิงกันไป ที่นี่ก็ เบาๆขำๆง่ายๆอยู่แล้ว สบายๆ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ นี่แหละครับ เล่นกัน friendly friendly อย่างนี้แหละ ฟ้าเริ่มมืดเนี่ยก็จะเห็นชัดเลยว่าไฟสว่าง โซลาร์เซลล์เอาออกหมดแล้วนะ ตอนนี้มีไฟทางเรียบร้อยแล้ว จัดการกันอย่างดี นี่แหละฮะ บรรยากาศก็เนี่ยนะ จริงๆมันเป็นบรรยากาศที่น่าแบบ น่าจิบเบียร์มากเลย ไม่น่าเล่นบาสเลยไฟอย่างเงี้ย นี่แหละครับ แต่ก็นะว่าสนามกีฬาไง <laughs> ผมมันแนวสายบันเทิงก็ยังเล่นกันอยู่นะ พวกผู้หลักผู้ใหญ่ปกติฟ้ามืดจะกลับบ้านแล้วนะ แต่ด้วยวันนี้แบบเขาคึกกันมั้ง โอ้อยู่กันดึกเลย ทุ่มกว่าสองทุ่ม ไอ้ตัวผมเนี่ย ตอนที่ผมถ่ายอยู่นะตอนเนี้ย ผมเลิกเล่นแล้วนะ ผมถอดรองเท้าทิ้งเลย ไม่เอาละ ขี้เกียจเล่นอย่างแรง จริง จริงๆในใจก็นึกนะ ไม่น่าเข้ามาสนามเลย ร้านนวดอยู่ฝั่งตรงข้าม น่าไปนวดขามากกว่า ปวดเข่ามาก ทั้งๆที่แบบ ไม่รู้จากสาเหตุอะไรฮะ อยู่ดีๆก็ปวด แต่เราลองเล่นละ เล่นอยู่ประมาณสองเกมครับ เล่นไปเซ็งไปเล่นไปเซ็งไป แล้วก็คิดว่าไม่เล่นดีกว่า นี่แหละครับ บันเทิงที่ไหนล่ะ
เฮียยังเหนื่อย อืมเล่นอย่างกากแต่เหนื่อยกว่าชาวบ้านเนาะ ขามันกอกแก๊กกอกแก๊ก ปวดเส้น ขายังไม่หายดี มา warm warm หน่อย เล่นบันเทิง พาเพื่อนเครียด เอ๊ กลับแล้วครับ กำลังเดินกลับ เนี่ยแหละ ปล่อยเขาเล่นกันไปแต่เรากลับเราไม่อยู่แล้ว ไม่มันเลย ไม่มันจริงๆนะวันนี้ ไม่ใช่อะไรหรอก ขาเราไม่ดีเข่าไม่ปวด อืมเลยว่ากลับบ้านดีกว่าพักเข่าดีกว่า นะ เดี๋ยวแวะกินน้ำแล้วกลับบ้านละ ซื้อข้าวซื้ออะไรกิน ไปแล้วครับ
ว่าแล้วเดินออกมาก็แวะนี่เลยครับ ร้านชานมน้องเอก น้องที่สนามนี่แหละ ไอ้ฟู้ดทังที่เราเห็นกันนี่แหละครับ ว่าซื้อชาเขียวมะลิสักแก้วนั่งกินแล้วกลับแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝันดีครับ Good night.